ตามที่มีข่าวเห็นบรรดา กลุ่มสสของพรรครวมไทยสร้างชาติไปทานข้าว แล้วบอกว่าจะมีการย้ายพรรคไปอยู่พรรคอื่นหรือพรรคใหม่เนี่ย โดยการนำของท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ย ผมมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความวิตกกังวล และมีสสหลายท่านโทรมาคุยกับผมว่า ตอนนี้มีปัญหาในพรรคเกิดความ แตกร้าวสามัคคีกัน ผมก็ถามปัญหาเกิดจากอะไร บอกว่า เกิดจากหัวหน้า ไม่มีความสร้างความอบอุ่นมีแต่ความแตกแยก แล้วหัวหน้าดูเอาเฉพาะคนของตัวเองเข้ามาทำงาน มีหลายประเด็น ที่ผมตั้งข้อสังเกตเพราะผมติดตามข่าว ในฐานะที่ผมเป็น ผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งท่านพีระพันธุ์ ได้มาขอพรรคผมไปใช้ ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมให้เอาไปใช้เพราะตอนนั้นผมตั้งไว้เพื่อที่จะรองรับนะครับท่าน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อท่าน แต่พอมาเอาพรรคไปแล้ว กลับทำให้พรรคตกต่ำและ ทำให้พรรคยิ่งแต่แย่ลง ไม่มีความอบอุ่นไม่มีความสามัคคีมีแต่ความแตกแยกในพรรค ผมเองในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคแล้วก็วันก่อนผมก็เห็นนะครับอดีตหัวหน้าพรรคคนเก่าก็ไปยื่นหนังสือ ขับไล่ให้ท่านพีระพันธุ์ออกจากหัวหน้า รวมถึงเห็นเรื่องของคุณสนธยาสวัสดีออกไปร้องเรียนหลายๆเรื่องในประเด็นของหัวหน้าที่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญผมจึงมีความวิตกกังวลใจอย่างยิ่งและมันจะเกิดความเสื่อมเสียแก่พรรค รวมถึง ท่านหัวหน้าเอง ก็ถูกปปชตรวจสอบนะครับให้มาชี้แจงก็ไม่มาชี้แจงยิ่งล่าสุดประชุมงบประมาณแผ่นดินประชุมพรบงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรประชุมแต่หัวหน้ากลับไป ต่างประเทศไปเซี่ยงไฮ้ไปจีนผมเองก็ถือว่าการประชุมพรบงบประมาณเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องการดูแลคนทั้งประเทศดูแลแผ่นดินทั้งประเทศงบประมาณแผ่นดินทั้งแผ่นดิน แต่หัวหน้ากลับไม่อยู่นะครับไม่อยู่ชี้แจงผมมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆรวมถึงนะครับจะเข้าครม.ประชุมครม.ก็ต้องไปแอบเข้าหลังครัวนะครับหลบนักข่าว หัวหน้าไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยนะครับท่านพีระพันธุ์ไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยตั้งแต่มีข่าวประเด็นถูกว่ายังถือหุ้นยังเป็นกรรมการบริษัทและสิ่งสำคัญก็เอาคนในบริษัทเนี่ย ไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอาคนถือหุ้นในบริษัทไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนทำทำบอกว่า ไม่เป็นบริสุทธิ์แต่ว่ามันไม่บริสุทธิ์หรอกครับเพราะเอาเอาคนในบริษัทไปไปถือไปเป็นกรรมการบอร์ดในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะคนคนนั้นเขาถือหุ้นในบริษัทของท่านด้วยนะครับเป็นกรรมการบริษัทในของท่านด้วยผมถึงอยากว่าหัวหน้าหลายๆเรื่องหัวหน้าไม่ออกมาชี้แจง ถ้าหัวหน้ามาชี้แจงสังคมก็จะเข้าใจคนก็จะเข้าใจ นะครับผมเองยิ่งเห็นสสนะครับจะหนีออกจากพรรคจะย้ายออกจากพรรคผมยิ่งทุกข์ใจใหญ่เลยในฐานะที่ผู้เป็นผู้ก่อตั้งพรรคแล้วยิ่งอดีตหัวหน้าพรรค คนเดิมที่ก่อตั้งพรรคมามา ไล่หัวหน้าให้ออกจากพรรคให้หาหัวหน้าพรรคคนใหม่ ผมไม่ได้ติดขัดนะครับ ถ้าจะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่ผมไม่ขัดข้องแต่ขอเป็นคนดีคนเสียสละคนไม่มีประวัติด่างพร้อยและเป็นคนที่นะครับดูแลสสเข้าสสให้ความอบอุ่นไม่ให้เกิดความแตกแยกอย่างนี้ผมรับได้แต่ถ้าเกิดหัวหน้าพีระพันธุ์ไม่สามารถที่จะบริหารต่อไปได้ผมบอกอยากให้ท่านลาออกเถอะแล้วผมขอทวงพรรคผมคืนนะครับผมไม่ได้ขายพรรคนะครับผมไม่ได้เอาพรรคมาขายให้ท่านแต่ผมขอทวงพรรคคืนเพื่อให้คนมีความรู้ความสามารถและคนที่มีความตั้งใจที่จะสร้างพรรคได้กลับมาได้มาเป็นหัวหน้าพรรคก่อนที่พรรคจะ ย่อยสลายหรือยุบสลายไปโดยนะครับการบริหารงานของหัวหน้าผมไม่อยากให้พรรคแตกแยกผมไม่อยากให้พรรค ต่ำลงไปตกต่ำลงไปดังนั้นขอเรียนท่านหัวหน้าว่าผมขอทวงพรรคคืนครับหัวหน้าหัวขอทวงพรรคคืนท้าหัวหน้าไม่ให้คืนหัวหน้าก็ลาออกไปและให้คนอื่นเขามาเป็นแทนจะได้ไหมครับผมฝากเรียนถึงหัวหน้าพีระพันธุ์นาสาลีรัฐวิภาคด้วย